บทที่2นะครับการวางเค้าโครงนำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็การเก็บรักษาข้อมูลนะครับซึ่งในบทนี้นั้นก็มีจุดประสงค์นะครับอยู่2ข้อด้วยกันนะครับข้อ1ครับวางเค้าโครงนำเสนอข้อมูลนะครับและข้อ2ก็คือบอกวิธีเก็บรักษาข้อมูลให้ได้นั่นเองนะครับนักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมดูจากรูปภาพที่ครับ เป็นยังไงครับ รูปภาพทั้งหมดนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะถือว่าเป็นข้อมูลหมดเลย เกี่ยวข้องกับข้อมูลทั้งสิ้น นะครับเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะต้องหาข้อมูลเราต้องทำข้อมูล นะดูพร้อมกันครับการจัดทำข้อมูลนำเสนอนะครับจะต้องมีการพิจารณาเลือกใช้รูปแบบของข้อมูลให้เหมาะสมนะครับกับการสื่อความหมายเพื่อทำให้ผู้ชมนั้นเข้าใจเนื้อหาที่นำเสนอได้ตรงประเด็นและก็ชัดเจนด้วยนะครับดังนั้นรูปแบบของข้อมูลก็มีความหลากหลายอย่างเช่นข้อมูลที่เป็น ข้อความเลยนะครับข้อมูลที่เป็นรูปภาพนะครับข้อมูลที่เป็นแผนภูมิก็ได้นะครับเป็นสื่อวิดีทัศน์ได้ไหม ได้นะครับเป็นวิดีโอได้เยอะแยะเลยนะครับ สิ่งที่อยู่ต่างๆรอบตัวเรานะครับเป็นข้อมูลทั้งสิ้นแต่เราจะเลือกอะไรมาใช้ก็ต้องดูไปนะครับ มาดูครับข้างล่างนี้นะครับการนำเสนอข้อมูลนะสามารถทำได้หลายรูปแบบครับอย่างเช่นเอกสาร ทำเป็นเอกสารนะทำเป็นสไลด์ นะทำเป็นป้ายนิเทศ นะครับเมื่อเราต้องการทำเอกสารทำป้ายนิเทศเนี่ยทำสไลด์หรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช่ไหมในการนำมาช่วยออกแบบใช่ไหมครับอย่างเช่น นำเสนอเอกสารใช้ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ นะครับนำเสนอ สไลด์ในรูปแบบสไลด์เนี่ยก็คือทำจากซอฟต์แวร์นำเสนอ นะหรือแม้กระทั่งการนำเสนอป้ายนิเทศนะครับใช้ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำหรือว่าซอฟต์แวร์นำเสนอช่วยใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้ว่า เรามีข้อมูลแบบนี้นะครับเราจะนำเสนอเราจะเอาโปรแกรมอะไรมาใช้ดีนะครับก็ต้องค่อยๆคิดเปรียบเทียบกันไปนะครับ ในการวางเค้าโครงนำเสนอนะครับนักเรียนสามารถวางได้ยังไงนะครับ มาดูกันตรงนี้นะครับ การนำเสนอข้อมูลหรือสารสนเทศนะครับควรมีการวางเค้าโครงเพื่อที่จะจัดลำดับหัวข้อนะครับแล้วก็เนื้อหา จากความต่อเนื่องความครบถ้วนนะครับและก็มีการเชื่อมโยงเนื้อหาจากหัวข้อแรกนะครับไปยังหัวข้อสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งจะทำให้การนำเสนอนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การวางเค้าโครงนะครับก็จะต้องประกอบไปด้วย5ส่วนหลักๆด้วยครับ นี่5ส่วนนี้ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนที่เป็นปกนะครับปกทำอะไรครับ ปกก็คือจะต้องประกอบด้วยรายละเอียดที่เกี่ยวกับชื่อเรื่อง นะ ชื่อผู้นำเสนอ ชื่อโรงเรียนนะครับวันเดือนปี นะครับข้อมูลอื่นๆล่ะครับ ถ้าเราทำส่งคุณครูมีไหม ก็ต้องมีชื่อของคุณครูด้วยไหมนะครับถ้าเป็นเหมือนรายงานทั่วๆไปก็อาจจะมี วิชาด้วยนะครับวิชาอะไรอะไรประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของเป็นปกนะครับนักเรียนก็ลองวางเค้าโครงดูนะครับ2ครับส่วนรายการหัวข้อนะครับ ในส่วนของหัวข้อนี้นะครับประกอบด้วยหัวข้อที่นักเรียนจะนำเสนอนะครับโดยมีการจัดลำดับก่อนหลังตามความเชื่อมโยงของเนื้อหานะครับว่าอะไรที่มีความสำคัญก่อน นะครับหรือว่าหลังเนี่ยก็จะจัดเรียงให้ดีนะครับจากนั้นก็ต้องมีการใส่เลขหน้าด้วยใช่ไหมครับนะถ้าเราเปรียบเทียบก็อย่างเช่นอะไรครับ ส่วนที่เป็นอะไรครับสารบัญใช่ไหมนะ ต่อไปครับส่วนนำครับประกอบด้วยเนื้อหา รายละเอียดเบื้องต้นนะครับสำหรับการกล่าวนำก่อนอธิบายเนื้อหาเช่น วัตถุประสงค์ที่มาความสำคัญของเรื่องนี้นะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับมี ความเป็นมาอะไรยังไงนะครับก็คือส่วนนำนั่นเองก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้นๆนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อหาครับจะต้องประกอบด้วยอะไรครับในข้อ4นะส่วนที่เป็นเนื้อหานี้เราสามารถที่จะจัดทำในรูปแบบของข้อความก็ได้ตารางก็ได้รูปภาพก็ได้หรือว่าแผนภูมิก็ได้ นะครับไม่ใช่ว่าอย่างเดียวนะคือเอามาประยุกต์ใช้ใส่ร่วมกัน นะครับถ้าเป็นข้อความควรเขียนให้กระชับ นะครับทำให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายนะขนาดและสีของตัวอักษรก็ต้องมีความชัดเจนนะครับส่วนตารางนี้ก็คือจะต้องมีการแจกแจงรายละเอียดให้ดีนะครับใส่ชื่อตารางด้วยใส่ชื่อของสดมจัดแบ่งช่องตารางให้ชัดเจน นะครับรูปภาพที่ใช้นะครับก็ จะต้อง ชัดเจนนะครับ โดยไม่ต้องอธิบายด้วยข้อความเพิ่มเติมอีกเพราะว่าดูปุ๊บเนี่ยรู้ปั๊บเลยว่าคืออะไรนะครับรูปภาพต้องหาภาพที่ ดูง่ายและเข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับรวมถึงต้องมีชื่อรูปภาพด้วยนะครับ ถ้าเป็นแผนภูมิครับใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลเชิงปริมาณเนาะควรบอกส่วนประกอบของแผนภูมิว่าสื่อถึงเรื่องใด นะครับ จากนั้นครับส่วนที่เป็นส่วนสรุปนะครับเราสามารถที่จะ นำทั้งหมดในเนื้อเรื่องเนี่ยมาเขียนเป็นสั้นๆได้นะครับโดยเฉพาะส่วนสำคัญที่เราต้องการที่จะทำให้ผู้อ่านนั้นมีความเข้าใจนะครับเราควรที่จะทำเช่นไรนะครับก็เอาเหมือนกับเราย่อความเนี่ยมารวมกันที่ ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ สรุปนะเผื่อบางครั้งเนี่ยเรามีความเร่งด่วนอยากจะอ่านว่าข้อมูลนี้คืออะไรนี่เราไปดูสรุปเลยอ๋อ เนื้อหาสรุปเน้นๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็เอามาเขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างสไลด์นะครับดูพร้อมกัน นี่ครับหน้าที่1ครับ ตัวอย่างสไลด์เรื่องอะไร นะหัวข้อที่นำเสนอ มีวัตถุประสงค์ลักษณะแล้วก็มีสรุปใช่ไหมครับหัวข้อที่นำเสนอ นะต่อไปส่วนนำวัตถุประสงค์ครับเพื่ออะไรครับ เพื่ออธิบายลักษณะและประโยชน์ของการ ของดอกทานตะวันนะครับวัตถุประสงค์นะครับส่วนลักษณะและประโยชน์ อันนี้เป็นความหมายเป็นส่วนของเนื้อหา นะครับ เนื้อหาเสร็จปุ๊บสรุปเลยครับ ดอกทานตะวันเป็นไงครับสวยงามนะครับประดับสถานที่ต่างๆได้นะครับแล้วก็เป็นวัตถุดิบในการ สำหรับอุตสาหกรรมด้วยนะครับตรงนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะรวมถึงมีอ้างอิงด้วยนะสุดท้ายนะครับอ้างอิงด้วยต้องใส่แหล่งที่มาของข้อมูลด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่นักเรียน สามารถที่จะทำได้นะดูอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้นะครับตัวอย่าง อันนี้เนื้อหาไม่เยอะนะครับคือเนื้อหาในอย่างละหน้าละหน้าแค่เป็นไกด์ไลน์นะครับแต่นักเรียนเวลาทำงานในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ อาจจะมีข้อมูลที่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ลองหามาแต่ว่าให้ได้ใจความที่สมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนเท่านั้นเองนะครับ การเก็บรักษาข้อมูลครับเพื่อให้ได้ข้อมูลนั้นนะครับทำไมครับคงอยู่นะและสามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกนะครับต้องเก็บรักษาไว้ แบบปลอดภัย เข้าถึงง่าย แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกด้วย นะครับข้อมูลนี้อาจจะถูกจัดเก็บในรูปแบบของเอกสารนะครับหรือว่าการบันทึกในสื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่นแผ่น CD แผ่น DVD นะครับหรือว่าเป็นหน่วยความจำแบบแฟลชก็ได้นะครับการจัดเก็บแบบนี้นะครับก็ควรที่จัดเก็บใน ห้องนะหรือว่าพื้นที่ที่มีความสะอาด นะครับไม่ชื้นหยิบจับได้ง่ายนะครับรวมถึงมีการจัดเรียงเป็นหมวดหมู่ แบ่งแยกประเภทให้เรียบร้อยนะครับส่วนข้อมูลที่เก็บในสื่ออิเล็กทรอนิกส์นี้ก็ควรเขียนหรือว่าติดป้ายไว้ว่าเป็นข้อมูลเรื่องใดเพราะมันอยู่ข้างในใช่ไหมบางทีเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเราก็อาจจะโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับว่า ในข้อมูลในนั้นมันมีอะไรนะครับ นอกจากนี้ครับการเก็บเอกสารหรือสื่อบันทึกนะครับเข้าที่เดิมหลังจากการใช้งานจะช่วยป้องกันการสูญหายได้เพราะว่าบางครั้งเราออกไปใช้แล้วเนี่ย ไม่เอากลับมาเก็บที่เดิมแล้วก็รู้ว่าเล่มไหนหายไป นะแล้วก็ไปตามได้นะครับ ถ้าเราจะหาทีหลังเนี่ยก็หาง่ายขึ้นใช่ไหม แบบนี้จัดเป็นชั้นวางให้เรียบร้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบฝึกหัดทบทวนในบทนี้นะครับผมให้นักเรียนนะครับบอกส่วนประกอบของการวางเค้าโครงนำเสนอให้ได้ นะครับในส่วนของข้อที่2ก็คือให้นักเรียนบอกวิธีการเก็บรักษาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ นะครับว่าเป็นยังไงถ้าเรามีอยู่เราจะเก็บยังไงไม่ให้เสียหายนะครับลองเขียนและลองอธิบายมานะครับ